เราไม่ทิ้งกันล่าสุดย้ำตรวจสอบสิทธิ์ 70,000 รายที่ตกหล่น เยียวยาผ่านเมนูใหม่มาตรการช่วยเหลือเงินเยียวยา 5,000 บาทต่อเนื่อง 3 เดือน ในโครงการเราไม่ทิ้งกันผ่านการลงทะเบียนใน www เราไม่ทิ้งกัน .com จ่ายเงินให้กับผู้ลงทะเบียนต่อเนื่อง 3 เดือนรวมเป็นเงิน 15,000 บาท จนถึงตอนนี้แม้ว่าโครงการจะปิดไปแล้วตั้งแต่วันที่ 29 พฤษภาคม พ.ศ. 2563 เมนูในเว็บไซต์ยังคงเหลือ 2 เมนูที่ให้ทำรายการนั่นก็คือตรวจสอบสถานะและสละสิทธิ์อย่างไรก็ตามในปัจจุบันยังคงเหลือผู้มีสิทธิ์รับเงินเยียวยาแต่กระทรวงการคลังไม่สามารถโอนเงินให้ได้ราว 70,000 คนผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังให้รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวการคงเหลือกลุ่มผู้ได้รับสิทธิ์แต่ระบบไม่สามารถโอนเงินให้ได้อีกกว่า 70,000 รายนั้นส่วนใหญ่เกิดปัญหาเกี่ยวกับบัญชีรับเงินอาทิเช่นหมายเลขบัญชีไม่ตรงยังไม่มีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนหรือบัญชีปิดเป็นต้น ที่ผ่านมากระทรวงการคลังได้ดำเนินมาตรการในการแก้ไขปัญหาผู้ได้รับเงินเยียวยาตกหล่นโดยการพยายามโอนเงินเราไม่ทิ้งกันซ้ำๆอย่างต่อเนื่องทุกสัปดาห์จนถึงปัจจุบันอีกทั้งส่งข้อความ SMS แจ้งไปยังหมายเลขโทรศัพท์มือถือที่ใช้ลงทะเบียนอีกทางหนึ่งแต่ยังโอนเงินไม่สำเร็จเพราะส่วนหนึ่งคาดว่ามีการเปลี่ยนแปลงหมายเลขโทรศัพท์มือถือ และเพื่อทำให้มาตรการโครงการเยียวยาในโครงการของเราไม่ทิ้งกันเป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ระบบจึงได้เพิ่มช่องทางอำนวยความสะดวกในการตรวจสอบบัญชีผู้ที่สงสัยว่าตนเองอยู่ในข่ายดังกล่าวหรือไม่ ผ่านเมนูล่าสุดคือผู้มีสิทธิ์ที่ยังโอนเงินไม่สำเร็จที่เปิดให้ใช้งานตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคม พ.ศ. 2563 วิธีการตรวจสอบสิทธิ์สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ยังโอนเงินไม่สำเร็จทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับ 1. เข้าไปยังเว็บไซต์ www เราไม่ทิ้งกัน 2. ผู้มีสิทธิ์ที่ยังโอนเงินไม่สำเร็จ 3. กรอกหมายเลขบัตรประชาชนที่ใช้ลงทะเบียน 13 หลัก 4. รับทราบผลการตรวจสอบสิทธิ์ หากตรวจสอบสิทธิ์แล้วพบว่ามีชื่ออยู่ในกลุ่มมีสิทธิ์ที่ยังโอนเงินไม่สำเร็จทางกระทรวงการคลังขอให้รีบไปติดต่อธนาคารใดก็ได้ที่มีบัญชีอยู่และดำเนินการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนโดยเร็ว โดยหลังจากนี้กระทรวงการคลังจะพิจารณาปิดโครงการและยุติการโอนเงินในระยะเวลาที่เหมาะสมต่อไป อย่างไรก็ตามช่วงเวลาที่ผ่านมามีกระแสข่าวเกี่ยวกับมาตรการเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกันอยู่ตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจ่ายเงิน 5,000 บาทนั้นจะได้ 3 เดือนหรือ 6 เดือนเราไม่ทิ้งการเปิดลงทะเบียนรอบ2หรือไม่หรือเงินเยียวยาจากโครงการอื่นๆที่มีมาบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 โฆษกกระทรวงการคลังย้ำถึงเรื่องดังกล่าวว่ากระทรวงการคลังไม่ได้เปิดลงทะเบียนเพิ่มเติมหรือไม่ได้แจ้งชื่อผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินเพิ่มเติมแต่อย่างใดเนื่องจากที่ผ่านมาระบบได้ดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาต่อเนื่องเดือนละ 5,000 บาทตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายนรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 15,000 บาทซึ่งมาตรการเยียวยาดังกล่าวได้สำเร็จเสร็จสิ้นลงแล้วและผู้มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินเยียวยาทั้งหมด 15.3 ล้านคน